สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับการรีวิว Premium DX Memorial Oneness Raise Buckle ครับ Oneness Raise Buckle นะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันคือไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่ทำให้ Geats เนี่ยมีร่างฟอร์มใหม่ได้นั่นเองนะครับผม ตั้งแต่ผมเนี่ย pre เจ้านี่ไปนะ ผมก็ไปตามหา Call ไอ ดี ของ Geats Oneness ไว้รอเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนี่นะ Call ไอ ดี ของ Geats Oneness นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะใช้เจ้านี่แหละในการเล่นนะครับผม ผมเคยพูดไว้ตอนรีวิวเจ้าตัว Geats ไนน์นะว่า ตอนดูซีรีส์เนี่ยผมชอบร่าง Geats ไนน์มากๆนะ มันดูเท่มากเลยนะ แต่ว่าพอมีโอกาสได้มาดูภาค The Movie ภาคนี้นะครับ ฉันก็เลยมาหลงรักร่างนี้แทนนะครับ ก็คือร่าง Oneness เนี่ยสวยมากนะทุกคน เออ เป็น เป็นร่างที่แบบตัว Buckle เนี่ยดูแบบไม่สวยไม่อะไรเลยนะ ทื่อๆเลยนะ แต่ว่าพอร่างฟอร์มเขาเนี่ยสวยมาก แล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังจะใกล้เข้าไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็คงจะไปดูภาคไทยอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ขอไม่ spoil เนื้อหาแล้วกันนะ มาดูหน้ากล่องของกล่องตัว พี ดี เอ็กซ์ กล่องนี้นะ ก็จะมีตัว Geats ร่าง Oneness นะครับผม bandai เนาะ bandai namco แล้วก็โลโก้ของ Geats นะครับ แล้วก็ชื่อของเขาตรงนี้นะ Premium DX Memorial Oneness Raise Buckle นะครับ แล้วก็ตัว ซี จี ด้านหลังที่เป็นรูปร่างของ อ่า Buckle Oneness นั่นเองนะครับ ด้านบนก็จะมีตัวกระดาษ ดี จี พี นะครับ การ์ด ดี จี พี เนาะ ด้านข้างกับชื่อของ Buckle นะครับ ตามสไตล์เนาะ อีกด้านหนึ่งก็จะบอกว่าในกล่องนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็แล้วก็มีโลโก้ตัว ดี จี พี สกรีนไว้เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมีตัว Oneness Raise Buckle เนี่ยหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็การ์ดอีกสองใบนะ คู่มืออยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ด้านหลังก็ไม่แพ้กันนะ เป็นตัวไรเดอร์ทั้งกี่คนวะเจ็ดคนนะครับผม ที่ปรากฏตัวในภาค The Movie ภาคนี้นะครับผมก็ไม่ขอไล่แล้วกันนะว่ามีใครบ้างเนาะ ส่วนด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นน่าจะเป็นล็อตฮ่องกงมั้ง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ แปะอย่างเงี้ย <laughs> นะ ก็จะบอกว่าใช้ถ่าน แอล อาร์ สี่สี่ นะครับ สองก้อนเนาะ มีประมาณนี้นะครับ รอบๆกล่องนะ ไป unbox กันดีกว่านะครับ ที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับ ว่าเจ้าร่างเนี้ยเป็นร่างสุดท้ายของ Geats นะ อาจจะไม่ใช่หรือเปล่า คือผมไม่แน่ใจเรื่องไทม์ไลน์นะว่า เจ้าร่างนี้กับร่างดูมกีสเนี่ยอันไหนมันมาก่อนกันนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวภาคดูมกีสผมยังไม่เคยดูนะครับก็ดูภาคนี้นะครับผมก็ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยนะแล้วก็การแกะกล่อง unbox นะครับแกะได้ครั้งเดียวนะครับผิดพลาดไปการใดก็ขออภัยเช่นกันนะครับผมมาแกะกันเลยนะ อ่านี่นะครับผมมีซีล เทปอยู่หนึ่งที่เท่านั้นนะครับสำหรับกล่องนี้นอกด้านบนไม่มีนะครับ ฟ้าบเรียบร้อยแล้วมา ขออนุญาตนะครับอีกด้านหนึ่งก็ขอไม่แกะแล้วกันอ่า เอออ่ะโหยับอีก ไม่มีกล่องไหนที่ผมแกะไม่ยับเลยทีเดียว มานะครับกล่องเล็กกระปุกกระปิกมากนะสำหรับตัวพรีเมียมกล่องนี้นะครับผมวิ ขาดเยอะมากเนี่ยโอ้ยยังไม่ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นะครับผมออกมาก่อนเลยก็จะมีตัวการ์ดนะครับการ์ดที่เป็น การ์ดก็ชาร์จด้วยนะครับผม เออทำไมมันถึงไปโผล่ในก็ชาร์จวะ ผมก็ยังไม่ได้ดูก็ชาร์จด้วยนะแต่มีความเรืองแสงวิบวับวิบวับนะครับเป็นการ์ด อี เอ็กซ์ นั่นเองนะ ก็แกะเลยแล้วกันนะครับสำหรับการ์ด อี เอ็กซ์ กล่องนี้นะไม่ได้กล่องนี้ซองนี้ อ่าแกะไงให้ไม่ให้ขาดดินะเออนี่แล้วกัน มาบอกมา อ่ามาดูการ์ดกันก่อนนะครับผม นี่การ์ด ใบแรกก็จะเป็นตัวเหล่าไรเดอร์นะครับผมแล้วก็ ใบที่สองเนี่ยจะเป็นเหล่าไรเดอร์ที่แปรเปลี่ยนสภาพไปเป็นเคมี่นั่นเองนะครับผมก็วิบับสวยมากนะครับ อ่ะแล้วก็พระเอกของกล่องนี้ กับตัว Oneness Raise Buckle นะครับจริงๆก็จะมีฝาปิดแบบนี้ใช่ปะแต่เมื่อกี้มันหลุดมานะครับ นี่ทื่อๆไม่มีอะไรเลย มีมาแค่นี้เลยนะครับผมพันกว่าบาทฉัน อ่ะดูกัน ฟ้าบออกมาโยนไปก่อน นี่นะครับด้านหน้าของ Oneness Raise Buckle นะสวยมากแดงเหมือนตอนกับตัว Geats ที่เป็น Mark ไนน์เลยนี่เป็นไงแดงเมทัลลิกด้วยนะครับสวยมากจริงๆมีตุ่มด้านล่างนะอ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับมีที่คั่นฐานเนาะพินเป็นพินแดงทึบนะครับฐานเป็น แอล อาร์ สี่สี่สองก้อนอย่างที่บอกเนาะแล้วก็มีกลไกลูกเล่นตรงนี้ดันเข้านะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ unbox นะก็ ผมก็คงต้องขออนุญาตไปลองเล่นก่อนนะว่ามันมีแสงสีเสียงอะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวกลับมารีวิวกันต่อ ไปลองเล่นมาสักพักนึงแล้วนะครับก็พอจะเข้าใจแล้วนะว่าเล่นยังไงนะครับผมมาดูรายละเอียดของเจ้าตัวงาน PDX Oneness Raise Buckle ตัวนี้นะครับก็จะลงสีแดงเมทัลลิกมาให้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีบางจุดที่เป็นสีแดงด้านนะอย่างเช่นตรงนี้เนาะนี่นะครับสองจุดตรงนี้ที่เป็นแดงด้านนะเพราะว่า ถ้าเราดันถ่ายเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีนะครับเขาก็เลยอาจจะลงเป็น แดงด้านมาหรือว่าจริงๆแล้วชิ้นงานมันเป็นสีแดงแบบนี้แดงด้านแบบนี้มาแล้วมาพ่นสีเมทัลลิกทับหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะครับเพราะเท่าที่สังเกตเนี่ยก็คือจุดบางจุดที่เป็น มีการเสียดสีเนี่ยเขาจะไม่ได้ลงสีมาให้นะครับผม ด้านหลังนะครับ จะมีช่องใส่ถ่านอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า แล้วก็จะมีลำโพงแอบซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะมีปุ่มเอาไว้สำหรับเล่นเสียงนักแสดงนั่นเองนะครับผม แล้วก็ถาดตรงนี้สามารถสไลด์เข้าไปได้นะ แต่ถ้ากดเนี่ยจะมีเสียงนะครับผม ประมาณนี้นะ ตัว detail ของมันนะครับ มาลองดูลูกเล่นของเจ้าตัวนี้นะ ก็ปุ่ม บี จี เอ็ม ด้านล่างนะครับ ก็มีเสียงนักแสดง หนึ่งร้อยเจ็ด เสียงนะครับผม ก็ หนึ่งร้อยเจ็ด เสียงเนี่ย เป็นการกดปล่อย กดปล่อย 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 กดปล่อยนะครับ มันก็จะเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นโหมดปกตินะ แต่ถ้าเรากดค้างก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด Oneness นะครับ ซึ่งโหมด Oneness เนี่ยก็จะมี ยี่สิบแปด เสียงด้วยกันนะ ซึ่ง ยี่สิบแปด เสียงเนี่ยมันไม่ได้เป็นเสียงใหม่นะครับ แต่เป็นเสียงที่ลดทอนมาจาก หนึ่งร้อยเจ็ด เสียงนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ ผมจะกดรัวๆไปแล้วกันเนาะ
おめでとう。今日から君たちもオーディエンスだね。
緊急事態です。宝探しどころではありません。正体不明のジャマト世界樹が現れました。いつものジャマトのスケールと違くない？
相手が何だろうと世界を守るだけだ。分けて出てきてやったぜ。何が神様だ。来るのが遅いよ。よく言うだろう。開幕からは本丸を叩けば。
ジャマト世界樹に世界の分裂、世界滅亡ゲーム、ジャマト世界樹を植え付け、いかにスピーディーに滅ぼすかを競う禁断のゲーム。こんなことができるのはおそらく未来の存在。
อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโหมดปกติเนาะ จริงๆก็เท่าที่ผมกดฟังๆเนี่ยก็จะมีทั้งเสียงของตัวเอซึมูรินะครับ นาโกะอะไรพวกเนี้ย ก็ตัวแสดงหลักๆอ่ะก็มาหมดนะครับผม อ่ะ มาลองกดค้างกันบ้างนะครับ เปลี่ยนเป็นโหมด Oneness นะครับ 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 อะไรล่ะ เออ อ่ะ กด
変身。
อ่ะ ก็จะมีเสียง henshin ขึ้นมานะครับ
一番大事なものは諦めない限り必ず負けなければ敵を倒す力もみんなも心を一つに最後に勝つのは世界は滅亡。
いえ。
これは。
อ้าว จบแค่นี้เลยเหรอ โคเดวะ แล้วก็จบเลยเหรอ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับปุ่มเล่นเสียงนะ คงไม่เล่นให้ครบทุกเสียงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด เสียงมันจะยาวเกินไปนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถกดดันเพื่อสไลด์ได้นะ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน เก้า เสียงนะครับผม มาลองฟังกันนะ อ่า เสียงอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเสียงอะไรนะ อันนี้เหมือนตอน เหมือนอะไรสักอย่างแบบคุ้นๆน่ะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าฉากไหนอ่ะ อ่า แล้วก็เป็นชื่อ Oneness Raise Buckle นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงตอนฉากต่อสู้นะครับ ซึ่งไม่สปอยแล้วกันนะว่าศัตรูในเรื่องเนี่ยเป็นใครนะครับ เดี๋ยวมันเข้าไทยแล้วก็เพื่อนๆก็ไปดูกันเองแล้วกันนะครับ ก็จะจบที่ตรงนี้นะครับผมสำหรับเสียงนะ อ่ะ มันก็จะวนแล้วนะ โอเค ลูกเล่นเสียงของเจ้าตัว Buckle จะมีเท่านี้นะครับ ที่เหลือจะเป็นการไปเล่นกับตัวเข็มขัดแล้วนะครับ ไปไปเล่นกับเข็มขัดกันดีกว่า ในเมื่อวันนี้เราจะแปลงร่างเป็น Geats Oneness Form นะครับ อย่างที่บอกว่าผมไปหาเจ้าตัว Core ไอ ดี ของร่าง Oneness มาเรียบร้อยแล้วนะ ก็มาเทียบให้ดูก่อนระหว่างคอปกติกับคอ Oneness นะครับ คอปกติเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลายสกรีนลงไปนะ ส่วนเจ้า Oneness เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์แปะลงไปนะครับ สติกเกอร์จะวิวับวิวับหน่อยๆนะครับผม แต่อันเนี้ยผมได้มือสองมาผมก็เลยไม่ชัวร์ว่าอ่ามันเป็นของแท้หรือเปล่านะ แต่ว่าพอพลิกดูด้านหลังเนี่ย มันก็จะมีสกรีนสกรีนไหมเป็นฉลุแล้วกันนะ ฉลุนูนๆขึ้นมานะครับว่า Bandai China ปี สองพัน ยี่สิบสอง เหมือนกับตัวที่แถมมาในกล่องนะครับ ก็ผมก็เลยเข้าใจว่ามันคือของแท้นะ อืม ก็เพื่อนๆที่ซื้อมาก็ลองดูด้านหลังนะครับว่ามันมีสกรีนแบบนี้ไว้ไหมนะ โอเคครับ มาลองใส่กัน การจะแปลงเป็น Geats Oneness Form นะครับ ก็จะต้องใช้ตัว Buckle สองอันนะครับ นั่นก็คือ Mark ทรี นะ แล้วก็ตัว Oneness Raise Buckle นะครับผม ซึ่งจริงๆเพื่อนๆสามารถใช้เจ้า Oneness เล่นอันเดียวได้นะครับ จำที่ผมบอกได้ไหมว่าเจ้าตัว Oneness เนี่ยมันมี สอง โหมดด้วยกันนะครับ โหมด Normal กับโหมด Oneness ใช่ไหมครับ ซึ่งตอนเราจะมาเล่นให้เหมือนกับตัว The Movie ที่สุดเนี่ย คือมันจะมีเสียง Oneness Raise Buckle ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆสามารถกดค้างได้นะ แต่ว่าถ้ามันอยู่ใน normal mode อ่ะ มันจะพูดว่า henshin นะครับ แบบนี้ อ่า อันเนี้ยคืออยู่ normal mode นะ แต่ถ้ากดค้างอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็น Oneness ใช่ไหม มันจะมีเสียงแบบนี้ครับ อ่า เป็นไงล่ะ มันจะเหมือนตอนที่ Oneness Raise Buckle มันปรากฏขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะ จากนั้นเราก็นำไปใส่กับเข็มขัดได้เลยครับ ฟาบ อ่า จากนั้นกดข้างล่างครับ จะมีเสียงติ้งนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันเสียงอะไรนะ แต่ถ้ากดกดอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีเสียง ไม่ใช่ต้องสองครั้ง กดสองครั้งติดต่อกัน จะเสียงติ้งดังขึ้น ซึ่งผมเข้าใจว่าไอ้ติ้งดังขึ้นเนี่ย มันคือการที่ใส่การ์ดเข้าไปนะครับ ตอนนั้น แล้วก็กดข้างล่างครั้งหนึ่งค้างนะ จะมีเสียง henshin ขึ้นมา อ่า แล้วก็แปลงร่าง ก็ตรงเสียงที่เว้นว่างนะครับ ก่อนที่จะ Ready Five เนี่ย อยากให้เพื่อนๆไปดูตัว The Movie เขามากๆเลยทีเดียวนะ เพราะว่ามันแบบ เอ่อ อลังการมากๆ มันเป็นฉากที่เปิดตัวแบบเท่อะ บอกเลยว่าเท่นะครับ แล้วก็ผมไปเช็คมาให้แล้วนะ The Movie ภาคนี้มันเข้าไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผม ซึ่ง เอ่อ Dex เป็นคนนำเข้าเนาะ ก็ไปดูได้ที่แอป Dex นะครับผม ผมเองก็เดี๋ยวจะสมัครเข้าไปดูเหมือนกันนะครับ ในแอป Fixa ใช่ไหม มันชื่อแอปนี้ป่ะ Fixa เนาะ ซึ่งเป็นภาคไทยด้วยนะ ก็แห่ไปดูกันนะครับ เขาจะได้นำของแท้ถูกลิขสิทธิ์เนี่ยมาให้เราดูกันบ่อยๆ นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นอื่นๆกันต่อนะครับ ก็เมื่อกี้ปุ่มด้านล่างนะครับ มาลองฟังเสียงกันว่ามีเสียงอะไรเพิ่มเติมไหม แต่ถ้าที่ผมไปดูในคู่มือเนี่ย มันจะมีเสียงเพิ่มมาอีกสามเสียงนะ จะเรียกว่าเสียงเพิ่มไหมผมรู้สึกว่ามันเหมือนเอาไอ้เสียงที่การกดเนี่ยไปโผล่ด้านล่างแทนอะมาลองกดค้างกันนะครับ อ่า มันก็จะเป็นเสียงต่อยต่อสู้นะครับผม กดอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ นี่ก็เป็นต่อยสามครั้งนะครับผม แล้วก็ซึ่งมันมีตอนเรากดจำได้ไหม จะมีตอนเรากดนะครับ ประมาณเสียงที่เจ็ดกับแปด อ่ะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ แล้วก็เป็นเสียง เสียงนี้ ก็น่าจะเป็น เจ็ด แปด เก้า นะครับ ของการกดเมื่อสักครู่นะครับผม โอเค มาดูท่าไม้ตายกันต่อนะครับฉากท่าไม้ตายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่ค่อนข้างน่าประทับใจในซีรีส์ ไม่ใช่ซีรีส์อีกแล้ว The Movie ภาคนี้เลยนะครับผม อยากให้เพื่อนๆได้นั่งดูกันแบบตั้งแต่ต้นจนจบอะ เป็น The Movie ที่สนุกมากๆ ภาคหนึ่งเลยนะครับผม โอเค แต่ว่าเสียงที่มันมีแต่เสียงแล้วเราไม่เห็นภาพอะ เราเลยไม่รู้สึกว่ามันอลังการนะ สำหรับความรู้สึกผมนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันเอาไว้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นแบบ non stop ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ
Oneness Raise Buckle.
ก็จบลงแล้วครับสำหรับการรีวิว Premium DX Memorial Oneness Raise Buckle นะครับผมร่างฟอร์มที่ผมชอบที่สุดนะของ Geats นั่นเองนะ ก็มาพูดถึงมันกันหน่อยนะครับสำหรับตัว Oneness เนาะซึ่ง Oneness เนี่ย ตอนที่เป็น DX เนี่ย มันเป็นงานแถมใช่ไหมมันแถมมากับเข็มขัด God Charge ชุดใหญ่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าผมอะมาซื้อเข็มขัด God Charge ทีหลังนะครับ ก็เลยไม่ได้เจ้าตัวที่เป็น DX มานะ แล้วก็พอไม่ได้ DX มาแล้วพอมันออกพรีเมียมก็เลยเลือกซื้อพรีเมียมดีกว่านะครับ คือมันสวยเห็นป่ะ พอมันอยู่คู่กับตัว Mark ไนน์ที่เป็นพรีเมียมแล้วมันดูพรีเมียมขึ้นมาทันทีเลย <laughs> ถึงแม้ว่าตัวมันเองนะครับ ลูกเล่นเดิมของ DX ก็ยังคงตามมาก็คือการดันแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับผมใส่การ์ดดันท่าไม้ตายแค่นั้น ซึ่งท่าไม้ตายก็มีท่าเดียวด้วย คือท่า Victory นะครับอย่าง Geats ร่างอื่นๆเนี่ยก็ยังคงมีมีสองท่าใช่ไหมอย่างน้อยๆ ก็คือตัว Victory อันนึงแหละ แล้วก็ต้องมีแกน Victory นะครับผม แต่เจ้านี่มีท่าเดียว แล้วก็ให้เสียงนักแสดงมากบลอยน้อย <laughs> เรียกกบลอยน้อยได้ไหมคือมันรู้เล่นมันน้อยเขาก็เลยให้เสียงนักแสดงมาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดเสียงนะครับผม ก็ฟังไปเถอะสำหรับใครที่ชอบนะก็กดไป แต่ถ้าผมมองนะ ก็คือถ้าเวลามันผ่านไปสักปีสองปีอะไรเงี้ยแล้วเรามานั่งเล่นไอ้เจ้าตัวเนี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะกลับไปดูซีรีส์เพราะว่าเราคิดถึง Geats คิดถึงบัฟฟาคิดถึงไทคูคิดถึงนาโกะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นความรู้สึกผมที่เดี๋ยวเราดูว่าอีก สองสาม ปีข้างหน้าแล้วมาเล่นจะรู้สึกอยากกลับไปเล่นไปดูไหมนะครับผม โอเค วันนี้ประมาณนี้แหละนะครับผมผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็ท่านใดเนี่ยชื่นชอบของเล่นก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Thisisatoy เอาไว้นะครับ ผมมีของเล่นมารีวิวให้ท่านดูเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาเจ้า Oneness Raise Buckle ตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมหาลิงก์มาแปะไว้ให้ที่ช่อง Description นะครับ ถ้าท่านซื้อผ่านลิงก์ผมเนี่ยผมก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับ มาเป็นทุนในการนำช่องช่องนี้ต่อครับผม ยังไงก็ฝากอุดหนุนไว้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ